ค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะทานข้าวโพดได้นะคะ ค่า จี เอฟ อาร์ นั้นต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถทานได้ประมาณครึ่งฝัก ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานข้าวโพดได้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะหนึ่งระยะสองระยะ สาม เอ ค่ะ ที่ค่า จี เอฟ อาร์ มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะทานข้าวโพดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ที่ค่า จี เอฟ อาร์ นั้นต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทานข้าวโพดค่ะ เราก็สามารถทานได้ประมาณครึ่งฝักนะคะ ครึ่งฝักกลางๆค่ะ ซึ่งข้าวโพดครึ่งฝักนะคะ ก็จะให้โปรตีนประมาณ สอง กรัม เทียบเท่ากับข้าว หนึ่ง ทัพพี ถ้าเกิดว่าเราทานข้าวโพดเข้าไปครึ่งฝัก เราต้องไปลดการทานข้าวลง หนึ่ง ทัพพีนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นโปรตีนก็จะเกินได้ เมื่อสะสมไปต่อเนื่องนานๆ ก็ทำให้ค่า บี ยู เอ็น นั้นสูงมากขึ้นได้นะคะและเวลาเราทานข้าวโพดนะคะ เราก็ต้องทานแบบที่ต้มอย่างเดียวนะคะ ข้าวโพดต้มสุกนะคะ ไม่แช่น้ำเกลือ ไม่เอาไปผสมเนย ไม่ไปผสมนมนะคะ เพราะว่าบางที่นะคะ ก็จะแบบแช่น้ำเกลือเยอะๆ ซึ่งตรงนั้นนะคะ นอกจากจะได้โพแทสเซียมได้โปรตีนแล้ว เราก็จะได้โซเดียมที่จากการแช่น้ำเกลือนะคะ และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นข้าวโพดคลุกเนยนะคะ แบบนี้ก็จะยิ่งทำให้เราได้ไขมันทานเข้าไปอีกนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะทานค่ะสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ สาม บี สี่ ห้า นะคะ ก็ทานเป็นข้าวโพดต้มครึ่งฝักนะคะ และแลกเปลี่ยนกับข้าวสวย หนึ่ง ทัพพีค่ะ และต้องไม่แช่น้ำเกลือ ไม่คลุก ไม่ผสมเนยนะคะ และถ้าเกิดว่าเราทานข้าวโพดต้มเข้าไปแล้วนะคะ อาหารมื้ออื่นๆค่ะ เราก็จะต้องหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไปด้วยนะคะ เลือกทานผักกลุ่มโพแทสเซียมต่ำนะคะ คือเป็นการ balance นะคะ การจัดแลกเปลี่ยนอาหารให้มันพอเหมาะในแต่ละวันนะคะ และถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมในเลือดของเรานะคะ มันสูงมากๆนะคะ สูงแบบเกินไปเกินกว่า ห้า ไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะทานข้าวโพดต้มดีกว่านะคะ เราก็ทานตามค่าเลือดค่าไตของเรานะคะ เพื่อที่จะทำให้ค่าเลือดของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติอาการข้างเคียงอาการแทรกซ้อนที่เกิดจากการที่เรามีค่าโพแทสเซียมสูงหรือว่าค่า บี ยู เอ็น สูงมากเกินไปก็จะได้ไม่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยโรคไตนะคะ เพื่อสุขภาพไตที่ดีของเรานะคะ เลือกทานสักนิดนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ที่ ไลน์ แอทอ้อมสารินี หรือที่ เฟซบุ๊ก กินดีไตดีชีวีมีสุข บายคุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินีค่ะ